นั่นแหละมันก็สิบ่เน่าซะบ่นี่
จ้า
ปลาแดกเข้มๆนั่นแหละแม่เอ้ยแม่จะเอาไปกินดีกว่า
แม่สิแม่สิไปไส
ไปชัยภูมิ
ไปชัยภูมิเลยโอ้
จ้า
ต้องซื้อน้ำแข็งใส่นั่นแหละ
ซื้อเฮ็ดหยังน้ำแข็งเฮาเต็มถังอยู่
แต่ว่า บ่แต่ว่ามันก็ต้องมีลังโฟมหน่อยๆแต่ว่าเราบ่มีลังโฟม
อันเรียนแม่เอาว่าแม่จะเป็นใส่ถุงมา
กำลังโฟมเฮามีอันน้อยๆตักใส่
เอา เอาเจ้าของตอนจักหน่อยก็ได้
คุณแม่เหมียวเอาไปไหม
เอาก็เอาซะเนาะ
แต่คุณครูเนี่ยเอาไปให้เราอยู่เราอยู่ใกล้แล้วว่าเป็นหยัง เราเอาใส่ถุงไปว่าเป็นหยัง
เอาค่ะ
เอาก็เอาซะของฝากมานะของฝากยามานะ
คุณครูเนี่ย
ที่ไป
ค่ะ ไปกินน้ำทาง
น้องๆเบิ่งนี่ล่ะของกินซะของลูกชายอ่ะ
เออเดี๋ยวไปอ้างหมูเดี๋ยวอ้าง
มีแต่ปลา
มีกอง
หมู
นั่นแหล้ว
โฟมอยู่นั่นเราเด้
ความโฟมอยู่ไสแอม
ซุปเปอร์ทู
อืม
บ่มันของเฮามันมีอยู่เด้ล่ะ
ไปอ้างหมูไปอ้าง
เดี๋ยวเพื่อจะหา
กองโฟมน้อย
ของโฟมที่เฮาเอาไป
วิธีเพิ่นเฮ็ดดอก
เออ
ใส่น่ะไหม
แม่เดี๋ยวเพื่อจะจัดการเนี่ย
เดี๋ยวแมนแมนระวังทาง เพราะว่าต้นไม้นี่ย่านี่เมื่อกี้คุยกันว่าผู้สิช่ำไว้ให้
มันต้องนอกน้ำแข็งไปผู้ใดกับป่าสุด
แค่ ขึ้นซอยแม่ในแม่ตื้ออันที่เฮาไปโพดปลาใส่น่ะอยู่ไส
เอา โอ้อันนั้นก็อันบักใหญ่หนึ่ง
ก็เอาบักง่ายอ่ะตัวมึงไปเบิ่งปลาดูบัดทีนี่
อุ้ยจะเอาใหญ่เลยเด้อ
กองน้อยก็ให้คุณครูกองใหญ่ก็ให้แม่อันท้องไป
อัน แม่บัวลาน่ะเราสั่งมาเนาะ
นั่งเบิ้ง
ซื้อปลาแดดเดียวยามมะนาวมากินเด้อเฮาซื้อเอาเด้อเฮาอย่าไปขอ
มันบ่มีแดดเลยว่าซั่น
บ่ได้เฮ็ดค่ะมีแต่ปลากระปลาแดกเอากระปุก
เพิ่นซื้อเอา
เพนด้า
สองกระปุกเฮ็ดไว้ก็สิบ่เป็นปลาแดกดอกสิได้ล้างเฮ็ดใหม่
ปลาแดกก็ปลาแดกก็เฮ็ดผิดสูตร
แม่ทิพย์โทรมาเล่นอยู่เมื่อวานนี่แม่ทิพย์หัวอยู่
เป็นเป็นหยังคือพิสูจน์ลืมหยังเหรอข้าจะตื่นเต้นแล้วบ่
ลืมลืมล้างเกลือออก
เอาบอกว่าเราบ่เคยมาบ่
ล้างอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าว่ามักไว้สามมื้อว่าซั่นแม่ว่าเฮ็ดไว้แล้วก็ล้างเลยแล้วก็มามักเกลือไว้แล้วมื้อที่สองมาเข้าถังเข้าอันหยังโลด
เอา
อืม
เฮ็ดบ่คือเพิ่น
ก็เลยย้านมันเค็ม
แต่ว่าแต่ว่าเป็นทั้งเป็นนั่นมันมันมันหันสิกินบ่ได้มันสิเค็ม
โอ้มันสิได้ เป็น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 ค่ะ ค่ะ ได้ได้กินได้กินได้
อืมผู้ใหญ่บ้านมาอั่น
เป็นยังไงลูก
เดี๋ยวไปเบิ่งปลา
ดูไม่ได้เหรอ
ไปเบิ่งป่าพ่อแม่ไปเบิ่งป่า
ไป
เป็นอะไรล่ะ
ไปจัดใส่กระลัง
มามา
ไปยุ่นจะเฮ็ดแล้วหรอบ่ บ่อืดก้อนหรอบ่ฮึปลาไว้สักก้อนงุ้มไว้นั่นน่ะ
กินก่อนแม่กินก่อน
เอาเพิ่นหิวข้าว
มานะมานะ
เพิ่นกิน
เสิร์ฟหน่อยครับ เสิร์ฟคุณย่าหน่อยครับ
ครับ
อาแค่กะ
ได้สิไป
เออ
เดี๋ยวไอ้ คุณครูครับแม่แม่ครับผมขอโตไป
อืม
ตอนทอน้ำให้เขากันนะ
อ๋อ
ครับ
แม่อันต้นเฮานี่เฮ็ดตอนใดจังใดว่าสิถามเที่ยง
ตอนเที่ยงครับผม เที่ยงเนาะ
เอาเที่ยงแล้วก็ไปร่วมโตกันเลยเด้อ
แม่น
อืม
เที่ยงแล้วก็จังประกาศ
เดี๋ยวผมไปเออ
เดี๋ยวไปให้พยาบาลเพิ่น
เออจะประกาศแม่น
ประกาศ
เอาเครื่องเสียงเอาประกาศให้คนไทบ้านมาร่วมกันให้เป็นแห่ปะคือวันแห่แม่เพราะว่าบ่มีเทียนกับญาติ
แม่นเพิ่นจั่งรู้
บ่มีแฮก็เปิดห้องกระจายข่าวยางเอา
เฮาถวายก็ได้
อืม
มันได้ทั่วถึง
เออเปิดฟอกระจายงาน
ลำโพง วัดเขาเดี๋ยวยืมมาใช้งานก่อน
อืม
เอา
มันเคลื่อน
มันมัน
มันต้องเสียบ
มันบ่มีไฟแหมมันบ่
เอามันบ่มีแบตบ่
เอามันมีไฟอยู่แม่นบ่มาชาร์จแบตได้บ่
บ่ได้
มันเสียบแบตได้อยู่บ่แม่นบ่แม่
มีมันมีมันมีแบตเตอรี่ในตัว
แม่แม่บอกเพิ่นชาร์จแบตไว้ถ้าแม่มันชาร์จได้อยู่ได้นั่น
มันมีแบตเตอรี่ในตัว
ลำโพงน่ะเหรอ
อืม
อืมก็ได้ยินเป็นได้ยินว่า
ลำโพงหน่อยอัน
ชาร์จไว้อยู่ซะ
ลำโพงอะไรนะมันน่าจะมี
มันแม่นอยู่บ่แค่
มีมีครับมีเพราะว่ามันมัน
เพราะว่าคงคู่
บ่ลำโพงอันที่เราซื้อมาน่ะมันเป็นตัว
มันเสียบ
เสียบ
ใช้ไฟ
ไฟฟ้า
สายเออใช้
อย่างเดียวบ่
ใช้ไฟอย่างเดียว
ไฟอย่างเดียว
เอา
อันที่ว่าชาร์จอันที่ว่าชาร์จกับที่ชาร์จไม้ได้นั่นตัวที่แมบ
มีแต่ไมค์ที่ว่าเสียบชาร์จ
เอาเพิ่นเพิ่นคือว่ามันอันนี้ได้อยู่
แมบน่ะไม้ได้นั่น
บ่ได้
อืมคือบ่ลองเฮ็ดเบิ่ง
เอา
แล้วคือเราเปิดที่นี่แล้วคือบ่ได้ใส่ปลั๊กไฟจ้ะ
เปิดอยู่ไส
เปิดอยู่เรือนเฮานี่
เอาแม่นอยู่บ่
เอามาปกติมันสิมีอันชาร์จไฟได้
เออ
แปลว่าแปลว่าแปลว่าไอ้เปียกต้องไปเบิ่งว่ามันเปิดได้บ่ที่เราบ่เสียบปลั๊กคันเปิดได้ก็แปลว่ามันเชื่อม
ทางไหนคันมันถ้าเป็นลำโพง
เอาไว้เรื่อยๆเดี๋ยวค่อยมากินเดี๋ยวยันแม่แล้วเฝ้า
อันนี้ได้ แม่นคันแม่นมันได้ก็คือเอาตัวนั้นได้เลยเพราะว่ามันเสียงดังอยู่
เอากินก้อนก็ได้นี่ล่ะ
กินโลด
มาวัดข้าง ค้างแล้ว
ฮอดอันอัน
นะครับครับผมเดิน
นี่แล้ว
ได
ทางปลอดภัยนะค้รับเด้อขอบคุณ
พี่
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
เปลี่ยน
ครับผม
โอ้ยเนาะมาและคือแท้เนาะผู้ใหญ่บ้าน
บ่ประกาศเตือนสักวัน
ไป
นี่เนาะ
บ่
นี่ไปประกาศซะก่อนฮัลโหลเฮ็ดหยัง
ว่าจะประกาศเที่ยเดียวเขาย่านคนบ่นี่แม่ไปประกาศรอบ
ไปประกาศเพราะว่าหน้าแล้วยังหน้าก็จะออกไป
เอา
เออ
เลยได้
นี่
ประกาศสักวัน
หน้าจะไปเสียต้นอยู่หันเลยได้
แม่เพิ่นสิได้เตรียม
ให้รู้เออย่านเขาบางคนเขาเจ้าสิบ่ฮู้นะประ
มาฮอดแล้วอยากเห็นว่าล่ะ
ฮะ
เปิดกล้องให้เบิ่ง
เอาก็ยังว่าหน้าจะออกไปเนาะ
ออกไปเดี๋ยวผมสิมาเปิดให้นะ
ว่าเออเจ้าของไปประกาศไว้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงหน้าจะออกไป
ใส่อะไรแบบนั้น หาเงินบ่
เออเอาไปอันนั้นเออ
การนำ
ผมสมมติทอดหาแล้วออกไปผมสิมาหานะ
น้าตูดจะไปอันนั้นก่อน
เตี้ย
สัญญาณเน็ตก็บ่ค่อยมีลงคลิปก็บ่ได้
แม่สัญญาณบ่มี
ไปลงได้มื้อใดเนาะ
ไอ้แค่ได้ไหนไปลงอยู่เฮือนอันนายอด
ให้แน่ยัง
เพราะเฮือนนายอดเขามี Wi-Fi ได้ไปได้ไปเสื่อม Wi-Fi เพิ่นลงพี่น้องลางเทื่อก็ลงคลิปได้ลางเทื่อก็ลงบ่ได้
เสียงเสียงเหรอ
ลางเทื่อสัญญาณก็มีลางเทื่อสัญญาณก็บ่มี
เอานอนพักผ่อนจ้า
เอาแล้วมันทุกคนเราบอกท่าน
เอาแล้วเบิดแล้ว เจ้า เออสิไล่สดเขาเบิ่งมันส่งส่งข้อความคือก็บ่ไล่สดอยู่ว่าซั่นเนาะ
โอเคเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพ่อปอเก็บเฮือนเนาะพี่น้อง
อันนั้น อาแคทกันแล้วอันจะคิดอาแคทกับไปจัดการปลาเลยเด้อมันนี่กำลังอันน้อยอยู่หันแต่ละกันคนกำลังใหญ่
คนใหญ่คนน้อยน่ะบอก
เอาใส่ถุงน่ะล่ะมาให้เพิ่น
อืม
กำลังใจ
อืมก็สิเข้าไปได้เนาะ
ไปดีไหม
เข้าไปบ่ได้
เป็นยัง
อ้ายเปิดเพลง
โอ้
ไปทานอาผู้ของอาผู้มีร่างบ่อาแคท เอาใส่ให้แม่แล้วก็ตักน้ำแข็งบดน้ำแข็งบดเนาะตักโป๊กโป๊กไป
เดี๋ยวอย่าฟ้าวยังบ่ครบนาที
แล้วกันนั้นเอาให้คุณครูนั่ง
เนี่ยหลายเรื่องของคู่มันขึ้นแต่ข้างเรื่อง
เดี๋ยวสิได้ไปหาปลาฝาก
ปลาตะเพียน
เพิ่นตอนเพิ่นพี่น้อง
มันเป็นป่าม่องสอง
แต่ว่าอาจจะเป็นปลาสด
ทำให้มาแค่กับนี้กระโดด
คนนั้นได้ปัด
นี่แหละมันมันมีแดดกระตากแห้งคัก
เห็นยาเห็น โอ้ยของแต่นอ
ยาเพิ่นละบ่งามเนาะ
คู่มาเก็บมือเด้อ คุยก่อน เก็บเห็ด
ปีนี้บ่ออกแล้วเห็ดปวกอยู่นี่
เอาว่าเอาไปสู่ยายท่องเกียง
ได้แจงแล้วมื้อคืนน่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านสวนสวรรค์เด้อเอานี่ล่ะแม่ไอ้คุณยายกำลังกินก๋วยเตี๋ยวมาที่หลัง
ทีหลังหมู่ก็จะสิกินจังใดดอกเป็นเป็นเป็นอายๆแล้วได้หมู่
อยากอายหมูแล้วเนาะหมูอยากเบิ่งแล้ววันนี้
กำลังเป็นอย่าง
นี่ล่ะ
พี่น้องปะ
หลายคนผ่าไล่สดอยู่เนาะว่าแม่ทองเป็นจังใดเออก็เลยว่ากำลังไล่สวัสดีค่ะค่ะ
โอ้ยฮอนเอาพี่น้อง สวัสดีจ้า โอ้ยมากะเห่าเด้อบัดนี้ มากะเห่านะทีนี้ มีอันนั้นบ่ ลังโฟมแม่นบ่
นางฟ้อมาเถิดเอาลงไปเด้
บ่ ยังมานอนอยู่ปะ
นอนแล้วรับแล้วบ่แม่นบ่
วะ
พี่นี่ก็ไปนั่งซิงน้องเรื่องกัน
<laughs> ช่วยนะครับ ที่เข้าไปฝุ่นอ้ายก็เปิดเพลง มันสิติดเสียงเพลงเนาะ อันนี้ย่าเพิ่นก็กำลังสิตั้งต้นต่อบัดนี้ หลังจากไปวัดนู่นนั่นนี่เสร็จเรียบร้อย นี่ ก็เดี๋ยวน่าจะช่วงบ่ายๆเพิ่นก็น่าจะพากันแห่ แห่ต้นเงิน โอ้แดดแรงอยู่เด้อมื้อนี้
เดี๋ยวทีคน
อืม ฝนตกจักมื้อก็สองสามมื้อเนาะ สองสามมื้อสองคืน ฝนตก มื้อนี้มีแดดบัดนี้ แดดก็อยากแดดก็แดดร้อน เดี๋ยว ลงไปหาปลาให้เพิ่นก่อนพี่น้อง ไปเอาปลาใส่ถุงใส่ถุงให้เพิ่นก่อน ฝากคุณครูแมวเหมียวแล้วก็แม่ทองนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปลาแห้งมันก็บ่มีแดดมันก็เลยบ่ได้เฮ็ดแห้ง มันเพิ่งมามีแดดวันนี้เนี่ยเด้ คุณพ่อปอก็เปิดเพลง เก็บของอยู่ในเรือนพี่น้อง จะสั่นคลิปนี้แค่ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าเดี๋ยวสิติดเสียงเพลงมาพ้อนะพี่น้องเนาะ